ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับน้องๆโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืน AK มังกร SCAR ชมพูแล้วก็ XM8 ก็ยังมีนะครับน้องๆแล้วก็พีกว่าการแจกโค้ดวันนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าจะมีการโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็ตามที่พี่สัญญาเลยนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่จะมาแจกเพชรนะครับน้องๆก็คือรางวัลแรกนะครับเนาะก็คือ 1,000 เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะวันนี้พี่แจกแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็พี่จะทำเป็นตัวใสๆไว้ในคลิปด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าได้ไปนะครับน้องๆก็กลับมาคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเนาะแต่ต้องดูดีๆนะครับน้องๆเพราะว่าพี่ทำเป็นตัวใสๆมากนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือคนที่ได้ไปนะครับก็จะได้เพชรประมาณ 1,070 เพชรนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าได้บัตร Garena ไปวันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นแบบว่าเลขบัตร Garena เป็นตัวใสๆหรือว่าเป็นตัวจางๆในคลิปเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับวันนี้หรือว่าคลิปนี้มีแจกนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นรางวัลแรกนะครับเนาะแล้วก็ยังเหลือ4รางวัลนะครับน้องๆอยากให้พี่แจกแบบไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะวันนี้พี่แจกไป1รางวัลแล้วนะครับน้องๆก็คือคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ที่ผ่านมานะครับน้องๆก็คือพี่ไปอ่านคอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าขออะไรไว้นะครับเนาะพี่อ่านมาทั้งหมดแล้วนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะเอาขึ้นมาให้โหวตด้วยนะครับน้องๆก็คืออันแรกหรือว่าหมายเลข1ในสัปดาห์นี้นะครับน้องๆก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะเป็น top comment เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นหมายเลข1ในสัปดาห์นี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืน M4 ลั่น2ตัวนี้นะครับบวก damage 1ด้วยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าถ้าอยากได้จริงๆนะครับให้พิมพ์คำว่า M4 มาได้เลยนะครับน้องๆเพียงแต่น้องพิมพ์ตัว M แล้วก็เลข4มาได้เลยนะครับเนาะก็เป็น M4 นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นหมายเลข1ในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะครับก็มีของแต่ง M4 เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็โคตรโกงเลยนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะทั้งแรงทั้งเร็วแบบนี้นะครับน้องๆก็สามารถยิงศัตรูตายได้เร็วขึ้นนะครับเนาะเราก็เป็นปืนที่โกงมากๆเลยนะครับน้องๆเราก็เป็นปืนที่แบบว่าดึงหัวง่ายที่สุดเลยนะครับเนาะกับ M4 นั่นเองนะครับถ้าอยากได้นะครับพิมพ์มาง่ายๆเลยนะครับน้องๆก็คือพิมพ์คำว่า M4 นะครับน้องๆมาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับก็สามารถพิมพ์มาได้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะคนนึงนะครับจะกี่คอมเมนต์ก็ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็พิมพ์มาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็เป็นหมายเลข2ในสัปดาห์นี้นะครับก็ไม่แพ้กันเลยนะครับน้องๆก็คือ skin ปืนตัวนี้นะครับก็มีคนขอมาเยอะมากเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับน้องๆหรือว่าอัพ patch ใหม่มาครั้งนี้นะครับเนาะก็คือมีการ buff ให้มันเก่งขึ้นด้วยนะครับน้องๆก็คือ สุดยอดไปเลยนะครับเนาะกับ XM8 ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือปกตินะครับก็โกงอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ครั้งนี้นะครับน้องๆก็คือโดน buff ให้มันเก่งขึ้นด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากได้นะครับพิมพ์สั้นๆมาเลยนะครับน้องๆคนหนึงจะกี่คอมเมนต์ก็ได้นะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับเนาะคำว่า XM8 นั่นเองนะครับน้องๆก็คือถ้าอยากได้นะครับเนาะพิมพ์มาสั้นๆแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็น XM8 นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ XM8 ตัวนี้นะครับสามารถ scope กระโดดยิงได้นะครับเนาะแล้วก็ลั่น2ด้วยนะครับน้องๆถึงลากหัวลากตัวนะครับก็เจ็บทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ถาวรนะครับเนาะก็โหวตกันมาได้เลยนะครับน้องๆ2 skin ปืนที่พี่ให้โหวตวันนี้นะครับเนาะก็ได้ถาวรทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ส่วนวันรับของนะครับน้องๆก็เป็นวันพรุ่งนี้ตอน 7 โมงเช้านั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้หรือว่า skin ปืนตัวนี้นะครับก็แบบว่าค้นของมาทุกสัปดาห์นะครับเนาะพี่ก็พยายามแจกนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็ถามทางร้านแล้วนะครับก็คือทางร้านนะครับก็สามารถทำให้ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับก็ฝากโหวตกันด้วยละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายเลข1หรือว่าหมายเลข2นะครับเนาะถ้าชอบหมายเลขอะไรนะครับน้องๆก็คือสามารถโหวตได้ตามใจเลยนะครับหมายเลข1ก็เป็น M4 หมายเลข2ก็เป็น XM8 นั่นเองนะครับน้องๆก็ถ้าอยากได้ skin ปืนตัวไหนก็โหวตกันได้โหวตใส่เต็มที่เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะว่าคลิปนี้ยังมีบัตร Garena นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็พี่จะแจกตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ดูดีๆแล้วกันนะครับน้องๆแต่ไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนนะครับน้องๆก็คือก่อนที่เราจะไปเอาบัตร Garena หรือว่าเอาเพชรนะครับน้องๆก็คือสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับน้องๆส่วนโค้ดนะครับพี่จะแจกท้ายคลิปแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นโค้ด skin ปืน XM8 ถาวรนั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะแจกท้ายคลิปให้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็คือมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับพี่ไปหาคลิปมาแล้วนะครับน้องๆก็คือมีคลิปต่างประเทศนะครับหลุดมาด้วยนะครับน้องๆแล้วก็พี่ได้นำคลิปมาให้น้องๆดูด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่ามีแต่สิ่งของที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆอันแรกนะครับเนาะก็เป็นท่าทางนะครับน้องๆก็6ท่าทางนะครับที่จะอัปเดตมาใหม่นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะท่าทางอันแรกก็เป็นตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นกระทะนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็อันที่2นะครับเนาะก็เป็นท่าทางแบบนี้เลยนะครับน้องๆคล้ายๆ B-boy เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็ท่าทางที่3นะครับน้องๆก็เป็นท่าทางแบบว่าคล้ายๆโมโคนะครับแต่เป็นท่าทาง Booyah ตัวใหม่นั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ท่าทางที่4นะครับน้องๆก็คือเป็นโดรนออกมาแบบนี้นะครับน้องๆเราก็ทำลายโดรนทิ้งได้เลยนะครับนี่นะครับน้องๆก็โคตรเท่มากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางสุดท้ายนะครับน้องๆก็เป็นท่าทางดีเจนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็การฉลองครบรอบ4ปีนะครับน้องๆก็คือจะมีการแจกของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะส่วนหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือการฉลองครบรอบ4ปีนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ ยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับน้องๆก็คือแบบว่าจะมีโหมดใหม่นะครับเข้ามาเยอะแยะนะครับหรือว่าเปิดให้เล่นทุกโหมดนะครับน้องๆที่มีในเกม Free Fire หรือว่าที่มีมาเมื่อก่อนนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นการฉลองครบรอบนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็จะมีแบบว่าชุดผู้หญิงเข้ามาแบบนี้ด้วยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็แยกให้เรานะครับถึง5ชิ้นส่วนนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นชุดผู้หญิงที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแพ็คคู่กันเลยนะครับเนาะก็มาเข้ามาแบบว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับส่วนรองเท้าก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ส่วนกางเกงก็สวยมากๆเลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนชุดนะครับน้องๆก็มีเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของผู้ชายนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับเนาะถึงไม่มากนะครับน้องๆแต่เท่มากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็แยกให้เรานะครับถึง5ชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าดูตัวเต็มก็เท่ขนาดนี้แล้วนะครับเนาะก็รอวันที่เข้ามาได้เลยนะครับน้องๆพี่ชอบตรงหน้ามันโคตรๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็หมัดที่กำลังจะเข้ามานะครับน้องๆก็คือเข้ามาแทนหมัดไฟแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นหมัดตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็จะมี skin เคียวนะครับน้องๆที่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็เป็น skin ตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เหมือนอาบยาพิษเลยนะครับเนาะแล้วก็มี skin รถของฟรีด้วยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือยังเหลือทางด้านของ M60 นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะส่วน skin ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ส่วนการเปิดตัวนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะไม่เหมือน skin ปืน M60 เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ใช่ M60 นะครับน้องๆก็คือเป็น skin ปืนทอมสันนะครับเนาะก็พูดมาตั้งเยอะเลยนะครับน้องๆว่า M60 นะครับเนาะก็เป็น skin ทอมสันนะครับน้องๆที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ในการฉลองครบรอบ4ปีนะครับจะมีการแจกบัตรเลื่อนขั้นฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็เป็น Elite Pass นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้บัตรเลื่อนขั้นฟรีๆนะครับเนาะอยากได้ Elite Pass ฟรีๆนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับเนาะสำหรับขั้นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่จะมาแจกเพชรด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกตรงนี้เลยละกันนะครับน้องๆก็คือแอบแจกเลยละกันนะครับเนาะรายงานกิจกรรมเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่แจกเลยละกันนะครับน้องๆแบบนี้เลยนะครับเนาะบัตร Garena เดี๋ยวพี่ขึ้นมาให้ตรงนี้เลยละกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็คือบัตร Garena นะครับตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็รีบเอาไปเติมหน่อยละกันนะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับใครที่ดูคลิปไม่พี่ไม่จบนะครับก็ถือว่าพลาดไปเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขึ้นบัตร Garena ให้แล้วนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็คงเอาไปใส่กันแล้วนะครับตอนนี้นะครับน้องๆแต่นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับน้องๆก็คือวันนี้พี่มีแจกนี่นะครับเนาะก็คือแบบว่าโค้ดนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใครที่แบบว่าลงไปเอานะครับน้องๆหรือว่าใครที่ลงไปคอมเมนต์นะครับก็น่าจะเห็นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็โค้ดตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้ 4,000 คนนะครับเนาะก็ใส่ได้ตอน3ทุ่มหา4ทุ่มนะครับน้องๆก็เป็นวันที่ 20 นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ด skin ปืนถาวรนะครับเนาะก็เป็นโค้ด skin ปืน M8 นะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟหนึ่งนะครับสามารถใส่ได้ 4,000 คนนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นโค้ดแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นโค้ดแรกๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่ได้บัตร Garena วันนี้นะครับก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับน้องๆเพราะว่า ยังเหลืออีก4รางวัลเลยนะครับน้องๆหรือว่ายังเหลืออีก 4,000 เพชรเลยนะครับเนาะก็ยังอีกเยอะเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือวันนี้นะครับพี่แจกรางวัลแรกไปแล้วนะครับถ้าอยากให้พี่แจกแบบไหนนะครับน้องๆก็คือให้คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยเลยนะครับน้องๆก็แบบว่าอยากให้พี่แจกแบบไหนสุ่มคอมเมนต์แจกหรือเปล่าหรือว่าแจกผ่าน ID หรือเปล่าหรือว่าเลือกมา1 ID เลยหรือเปล่านะครับน้องๆก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ทำตามน้องๆขอเลยแล้วกันนะครับเนาะเหลือ 4,000 เพชรนะครับตอนนี้นะครับน้องๆพี่แจกไป 1,000 เพชรแล้วนะครับเนาะตอนนี้เหลือ 4,000 เพชรนะครับน้องๆก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับน้องๆว่าอยากให้พี่แจกแบบไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่มีให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย